สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาณาจักรเกลือเป็นต่อ เปิดอาณาจักรเกลือเป็นต่อ เตรียมโบกมือลาเมืองกรุง ไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิด เกลือเป็นต่อ นักแสดงนักเขียนบทโยนทิ้งชีวิตเมืองกรุง ทำฟาร์มอีหลีที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ตามรอยพี่ชายคนสนิท ชาคริตแย้มนาม เตรียมเข้าสู่วิถีเกษตรกรแบบเต็มตัวในบั้นปลายของชีวิต เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับกิตติเชี่ยววงกุล หรือที่หลายๆคนรู้จักในนามของเกลือเป็นต่อ จากบทบาทของวอกจากละครซิทคอมเรื่องเป็นต่อ ร่วมกับชาคริตแย้มนาม เจี๊ยบเชิญยิ้ม และอู๊ดเป็นต่อนั่นเอง และต้องบอกเลยว่าเกลือเป็นต่อนั้นไม่เพียงแต่เก่งเรื่องการแสดงเท่านั้น และเจ้าตัวยังเป็นนักเขียนบทและผู้กำกับละครจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเฮงเฮงเฮงบ้านนี้มีรัก ยืนเด่น บางรักซอยเก้า ผู้กองเจ้าเสน่ห์ รวมถึงซิทคอมเรื่องเป็นต่อที่เจ้าตัวแสดงอีกด้วย ล่าสุดทางด้านเกลือเป็นต่อได้ทิ้งชีวิตเมืองกรุง ทำฟาร์มอีหลีที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี ตามรอยชาคริตแย้มนาม โดยทางด้านเกลือเป็นต่อได้ลงทุนซื้อที่ทำฟาร์มอีหลี พร้อมกับขุดเจาะหาบ่อน้ำไว้สำหรับการเตรียมทำเกษตรในช่วงบั้นปลายของชีวิต อีกทั้งทางด้านเกลือเป็นต่อยังได้โพสต์ว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันคันบ่อพังจากฝนตก เพราะหญ้าแฝกเป็นพืชที่มีรากตรงและยาวมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ